กาลครั้งหนึ่งเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กบ้านนอกนะครับมีฐานะค่อนข้างยากจนเลยทีเดียว ก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปธรรมดานะครับไปโรงเรียนกลับบ้านกินข้าว แล้วเขาก็ไปดันไปตกหลุมรักเด็กสาวอยู่คนหนึ่งครับเขาน่ารักมากตัวเล็กผมยาวน่ารักตากลมโตนะครับ very good แต่ด้วยความที่เด็กหนุ่มเนี่ยเป็นเด็กบ้านจนนะครับก็เลยต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้เข้าตากรรมการนะครับและเขาก็ได้เลือกเส้นทางแห่งวิชาการครับแล้วเด็กหนุ่มคนนี้ก็พยายามตั้งใจเรียนขึ้นมาครับตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจทำการบ้านโอ้โหอ่านหนังสือทุกวันเลยแน่นอนครับเพื่อจะได้ไต่เต้าไปยืนเคียงข้างเด็กสาวคนนั้นครับเพราะว่าน้องเขาเรียนเก่งมาก จนกระทั่งคุณครูประจำชั้นเห็นความตั้งใจครับก็เลยจับยัดเด็กหนุ่มคนนั้นไปแข่งงานวิชาการกับเด็กสาวคนนั้นนั่นเองแหมนี่แหละได้เวลาเคียงข้างแล้วนี่แหละครับสิ่งที่ทำมาทั้งเทอมมันกำลังจะแสดงผลแล้วนะวันนี้แล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นดีใจมากครับเขากลับบ้านมา แต่ว่าโชคชะตากลับดันเล่นตลกกับเขาด้วยความที่บ้านมีปัญหาครอบครัวนะครับผมก็เลยถูกจับไปอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ภาคใต้แทน เด็กหนุ่มนี่เศร้ามากครับอกหักครั้งแรกในชีวิตและเด็กหนุ่มคนนั้นก็ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ตรังแบบเออเออไปไปไป หลังจากที่เด็กหนุ่มโดนย้ายเซิร์ฟเวอร์จากภาคเหนือมาอยู่ภาคใต้เนี่ยเด็กหนุ่มก็เจอ challenge มากมายครับไม่ว่าจะเป็นภาษาครับเหยียดแหมมเหยียดแหมมแล้วก็พันพรื้ผีบ้าอย่านะสองครับ culture ของที่นี่ แล้วก็ 3 ผู้คนครับสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสาวด้วย ก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาอกหักมาต้องหาคนมาดามใจพอย้ายโรงเรียนมาเรียนวันแรกเนี่ยก็ต้องเข้ามาแนะนำตัวใช่ไหมล่ะและจังหวะที่เด็กหนุ่มเดินเข้าห้องจังหวะนั้นแหละฮะเด็กหนุ่มก็ได้สบตากับเด็กสาวอยู่คนหนึ่งครับหน้าสวยมากตาคมตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมเลยสเปคเดิมวันๆนี่คือไม่คิดเรื่องเรียนแล้ว จริง ๆ แล้วก็เรียนตามปกตินั่นแหละหลังจากนั้นเวลาผ่านไป1อาทิตย์ครับเด็กหนุ่มก็ได้ผลวิจัยออกมาว่าการจะเป็นที่หนึ่งในใจเธอเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือการเรียนเวลาอาจารย์ประกาศใครได้คะแนนสูงสุดนะชื่อจะไปอยู่ในใจเธอแน่นอนสองเลยคือด้านกีฬาครับแน่นอนครับตอนนั้นกีฬาที่เด่นที่สุดคือการดีดลูกแก้ว3เลยก็คือการไม่พ้นการเป็นคนดีในสายตาครูนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนใช้ระบบหมู่บ้านแบบในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งหมู่บ้านที่มี rank และคะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะได้ประกาศชื่อหน้าเสาธงนะเพื่อความเท่จากนั้นก็ time skip ครับครึ่งเทอมผ่านไป และแล้ววันนี้ก็มาถึง หลังจากที่เด็กหนุ่มค้นพบวิธีการเอาชนะใจเธอ เด็กหนุ่มก็เริ่มทำตามแผนยังไม่ดีหรอก เด็กหนุ่มก็ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมและความรู้ความสามารถที่มี ผ่านอุปสรรคและสำเร็จ quest ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้ คะแนนสอบและผลการเรียน เช็ค ดีดลูกแก้ว เช็ค อันนี้ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกัน เป็นคนดีในสายตาครูทั้งหลาย เช็ค และก็นำหมู่บ้านกริฟฟินดอร์ณที่แห่งนี้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดทำให้ชื่อเสียงเรียงนามของเด็กหนุ่มมีความ popular มากขึ้นแบบทวีคูณ สิ่งนั้นทำให้เด็กหนุ่มมั่นใจและมีความกล้าหาญที่จะเข้าหาเด็กสาวคนนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การมองตาและทักทายในทุกๆวันก็เถอะ และเมื่อเวลาผ่านไป ค่าความสัมพันธ์ของเด็กหนุ่มกับเด็กสาวได้เพิ่มขึ้นจากคนแปลกหน้ากลายเป็นเพื่อน และจากเพื่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละ จึงทำให้เด็กหนุ่มไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงที่เรียกว่า friend zone ไปได้ และในวันสุดท้ายก่อนปิดเทอม เด็กหนุ่มได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดเดินเข้าไปหาเด็กสาวคนนั้นทีละก้าวทีละก้าวจนอีกประมาณ 100 เมตร ก็จะถึงเด็กสาวคนนั้นแล้ว และในอีกเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น เด็กหนุ่มก็จะได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกไป แต่ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีมือปริศนายื่นเข้ามาจับมือเด็กหนุ่มแล้วพูดว่า กลับบ้านกันเถอะลูก ใช่ครับ โดนส่งกลับเซิร์ฟเดิม เด็กหนุ่ม mission fail เป็นรอบที่ 2 แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เด็กหนุ่มเศร้าไปขนาดนั้น เพราะว่าเด็กหนุ่มจะได้กลับมาเจอสาวน้อยหมายเลขหนึ่งหรือว่านี่ต้องเป็นพรหมลิขิตแน่เลย but except it's not ครับ เพราะในขณะที่เด็กหนุ่มใช้ชีวิตอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ภาคใต้ทำให้ประชากรคู่แข่งนั้นโผล่มากันอย่างดอกเห็ดคือเด็กหนุ่มนี่งงเลยแบบเฮ้ยอะไรวะกูชอบของกูมาอยู่ดีๆแล้วมึงมาจากไหนเนี่ย แต่ครั้งนี้เด็กหนุ่มไม่มายครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แน่นอนว่าตัวเขาเองด้วย เพราะหลังจากที่เขาได้กลับมาใช้ชีวิตในเซิร์ฟเวอร์เดิมนั้น เขาก็ไปรู้จักกับเด็กสาวในซอยข้างบ้านนั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เป็นไปได้ด้วยดี ถึงขนาดที่ว่าถูกล้อว่าเป็นคู่จิ้นกันเลยทีเดียว โดยทั้งสองก็ได้ผ่านโมเมนต์ด้วยกันมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิ่งไล่จับหรือว่าไปเที่ยว และสุดท้ายโมเมนต์แห่งการจากลา ใช่ฮะ ได้ยินไม่ผิด เพราะว่าเทอมต่อไปเด็กหนุ่มต้องเข้าไปเรียนที่กรุงเทพ และบทสรุปเรื่องราวความรักของเด็กหนุ่มจะเป็นยังไงต่อ ติดตามไว้ซีซั่นหน้าครับ <coughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์หนุ่มน้อยกับความรักเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำหน่อยเถอะแต่ก่อนจะไปก็ขอขอบคุณผู้ชมที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะส่วนซีซั่นหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ รอชมกันได้ครับ